สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่านะครับผม แล้วก็จะ น่าแนะนำนะครับ ตู้เป็นอันนี้เป็นระบบใหญ่เลยนะครับ ระบบใหญ่สุดของผมนะครับนะของผมนะ ที่กำลังพัฒนานะครับ เป็นระบบ 72 โวลต์นะครับนี่ นะครับ มาดูไอ้หม้อแปลงที่ test นะครับ ที่ให้ดูนั่นแหละที่ก่อนประกอบเนาะ ใหญ่มากเลยครับผมนี่ ไอ้ตัวนี้ 400 กว่าแอมป์นะครับ 400 กว่าแอมป์นะ แล้วก็ MOSFET นี่ก็ตัวละ 300 แอมป์นะครับ แรงดันสูงสุดก็คือ 120 โวลต์นะครับ ดูนี่ครับ ไมโครที่ให้ดูนะครับ เนี่ย100 แอมป์นี่เท่ากับมีแบตเตอรี่อยู่ในนี้ 2 ลูกนะครับ เป็น100 แอมป์นะครับ ที่ให้ดูก็คือ 40,000 ไมโครฟารัดนะครับ40,000 ไมโครฟารัดนะครับ ที่ให้ดูนะตัว 100 แอมป์100 โวลต์นะครับเนาะ เป็นระบบไฮบริดนะครับผม เอาง่ายๆแค่ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็ยังทำงานได้เนาะเพราะว่ามันมีประจุตัวนี้ครับมาติดให้ท่านลูกค้าอยู่ จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่ว่าจะให้มาเบิ่งติดตามกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ใช้แบบไม่จำกัดโหลดนะครับนะ25 กิโลวัตต์นะครับ 25 กิโลวัตต์ เอานะครับผม ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นจัดให้เป็น 260 แอมป์นะครับ เป็นระบบ 72 นะครับ เป็นระบบใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ใช้ไม่จำกัดโหลดได้ทุกอย่าง แต่ว่าอยู่ที่น้ำมันนะครับ อยู่ที่นี่แบตเตอรี่เหมือนน้ำมันเนาะ อันนี้เหมือน10ล้อนะครับ เรามีเชื้อเพลิงอะไรก็วิ่งเท่านั้น อันนี้ก็ แบต 260 แอมป์6ลูกนี่ก็ได้ประมาณ กำลังสูงสุดนะครับ 18,000 นะครับ ก็คือ 18K นะครับ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์นี่ได้เกิน 25 กิโลนะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นระบบ MPPT ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าใหม่เรียบร้อยนะครับ นะครับแผง ใช้ 12 แผ่นนะครับ 12 แผ่นเพื่อ balance ให้ลงตัวนะครับ ก็ได้กำลังที่ผลิตมาก็นั่นแหละครับ ต่อวันก็ 18,000นะครับ 18,000ก็คือรวม พลังงานทั้งหมดนะครับ ก็คือหม้อแปลงเนี่ย ผมคิดแค่ 400 แอมป์นะครับ หม้อแปลง MY 400 นะครับ 400 แอมป์ก็คือเป็นระบบ 72 คูณง่ายๆก็คือ เอา 72 คูณ 400 แอมป์นั่นแหละครับ คือวัตต์นะ วัตต์ที่จะได้ ที่ได้ในกำลังผลิตนะครับนะ แต่ว่า ก็คืออยู่ที่พลังงานน้ำมันนั่นแหละที่ผมบอกก็คือแบตเตอรี่ตอนนี้ 260 แอมป์นะครับ 6 ลูกก็ได้อยู่ประมาณ18 กิโลวัตต์นะครับผมเดี๋ยวมาดูมิเตอร์นะครับ การทำงานงานหนักเลยตอนนี้แบบเดินลายเหมือนทำงานจริงนะครับ เนี่ยดูมิเตอร์นะครับที่ได้พร้อม อันนี้เปิดตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนเปิดแค่หลอดไฟได้หน่วยหนึ่งตอนเช้านี่ก็เพิ่งมา เดินระบบการทำงานแล้วก็มี ATS ตัวนี้เข้าในระบบนะครับ ในบ้านที่ใช้ตอนนี้นะครับนะ แล้วก็ ใช้คอน sumer ให้ป้องกันจ่าย โหลดนะครับ แล้วก็ ชุดคุมชาร์จนะครับ ชาร์จเป็น2ชุดแยกชาร์จ36นะครับ เพราะว่าระบบใหญ่ในประเทศเราตอนนี้ก็มีแค่ระบบใหญ่สุด48นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมา balance แล้วก็ระบบนี้ ก็คือจะป้องกันแบตน็อก แบตตายได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น2ชุดนะครับ ชาร์จชุดละ3ลูกนะครับ แบ่งการชุดชาร์จก็คือลูกหนึ่งจะแบ่งการชาร์จอยู่ที่2แผ่นนะครับ2แผ่นก็จะเหมาะพอดีนะครับ ตัวนี้ชาร์จตั้งแต่ 15 ถึง 20 แอมป์ต่อชั่วโมงได้นะครับ เพราะนี้เป็นแบต deep gel เนาะแล้วมาดูแอมป์นะครับ มาดูแอมป์ นะครับแอมป์แบตเตอรี่นะครับ แอมป์ฮาวนะแอมป์ฮาวนะครับผม260 แอมป์ฮาวโอเค6ลูกนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นระบบที่แบบกินไฟน้อย ดึงไฟแบตเตอรี่น้อยมากนะครับผมดึงไฟแบตเตอรี่ประหยัดไฟน้อยมากนะครับ ตอนนี้ขนาดระบบใหญ่ๆนะครับเนี่ยขนาดมิเตอร์หมุนขนาด ฉูดขนาดนี้เลย กินไฟอยู่ที่ประมาณ1แอมป์กว่านะครับ ดูมิเตอร์ แต่ว่า ก็คืออันนี้เป็นการจ่ายแต่ว่าดูมิเตอร์ครับหมุน นะครับนี่ นะครับ ทีนี้เรามาดูระบบของเพิ่นนะครับ ระบบความร้อน นี่ครับผม เป็นเครื่องประกอบแล้วนี่ก็หลายแสนบาทเพิ่นว่าใส่มา หลายปีแล้ว เป็น อันนี้ก็คือ เพราะว่าเราวันที่เรามาทำงานนะครับ แกทำงานเพราะว่าตัวนี้ ส่งเป็นฟาร์มนะครับ เป็น ส่งต่างประเทศนะครับ ส่งนอกประเทศด้วยนะครับ ก็ต้องมีการแพ็คส่งแล้วก็ขึ้นเครื่องขึ้นอะไรแล้วก็จะ มันก็จะใช้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นกินหลายเลยนะครับ กินไฟหลายเป็นระบบความร้อนนะ มันต้องแพ็คแล้วก็มี การซีลถุงซีลอะไรด้วย เป็น2ตัวนะครับ เป็นระบบความร้อนนะครับ เห็นช่างเขาบอกว่ากินไฟ ตัวหนึ่งครับ 2,200 วัตต์นะต่อตัวเนาะ เนี่ย นะครับ เป็นระบบซีลพร้อมแล้วก็มีระบบการ แพ็คให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรางพอแพ็คเสร็จแล้วก็ต้องเอามาเข้าห้องเย็นนะครับนี่ เบิ้ง ดูครับ เป็นแอร์รุ่นเก่านั่นนะครับนะมันบอกที่จะกินไฟเยอะคือ เนี่ยระบบนี้มันจะต้องใช้คู่กันเพราะว่า พอแพ็คความร้อนเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเข้าห้องเย็น ตัวนี้แอร์18,000เป็นรุ่นเก่านะ 18,000 BTU นะครับจะบอกค่าไฟเดือนหนึ่ง7,000นะครับแต่นี้ผมก็ ให้ดูการใช้นะครับ เป็นปกติ ครับคือตัวนี้ไม่ต้องจำกัดโหลดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่พลังงานก็คือ 18K ได้ เบาๆตามพลังงานแบตเตอรี่เลยนะครับ กำลังตู้ผลิตตัวนี้ก็คือ 25 กิโลวัตต์นะครับ ที่ผมให้เบิ่งในคลิปแหละ ดูการใช้งานของแกแต่ละอย่าง ซักอะไรบ้างนะครับนี่ แต่ก็มีแต่รุ่นเก่าพร้อมครับ นี่ มีแต่รุ่นเก่าๆเลยก็คือให้ต่อได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่จำกัดโหลดนะครับ ที่ทำเลือกชุดใหญ่นี่นะครับ ไม่จำกัดโหลดนะครับผม ตอนนี้ ตากล้องก็กำลัง เอามา <coughs> กำลังเพราะว่าตากล้องนี่หลายซะเหลือเกินนะครับทีมงานผม <laughs> จะเอาแค่จำเป็นได้นะครับผม แล้วที่นี่ก็ เดี๋ยวมาเบิ้งอ่ะเดี๋ยวผมจะไปให้ไปดูแผงเนาะ นะครับ ตู้ทำงานนะครับนี่ aero body ดูดเข้าเป่าออกเทอร์โบทำงานตั้งแต่อุณหภูมิเกิน 35 องศาขึ้นไป ครับนี่ ตอนนี้มันทำงานหนักเนาะเบรกเกอร์ขึ้นสูงสุดเลย นี่ครับ อันนี้ดูดเข้า นี่เป่าออกนะครับหม้อแปลงตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ขนาดคนยืนนะครับช่างลองมายืนบ้างอันนี้ตู้ใหญ่ตู้เบอร์ 5เลยครับเบอร์5เลยแหละตัวใหญ่เลย ใหญ่ที่สุดเลยแหละครับผม นะดูขนาดหน้าตู้ นะครับปกติผมจะใช้อยู่เบอร์3นะครับอันนี้เบอร์5เลยหม้อแปลงเบ้อเร่อนะครับผม ดูมิเตอร์ครับหมุนนี่ การทำงานเนี่ยโอ้โห ก็คือแบบขั้นต่ำเนี่ยเอาง่ายต่อเดือนเนี่ย300กว่าหน่วยขึ้นอยู่แล้วนะครับค่าไฟเพิ่น7,000นะครับ300หน่วยขึ้นอยู่แล้ว ไปดูแผงนะครับ การล็อกแผงของเรานะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ กำลัง คือมาเตรียมของเตรียมอะไรแล้ว มานี่ก็3 วันนะครับเขาวันที่3แล้ว นะครับผม แผงอยู่บนหลังคาด้วยนะครับ อันนี้บ้านเพื่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปโดนทะเบียนรถนะครับผม ดูแผงนะครับ ครับผม เนาะ ใส่เพื่อระบายความร้อนยืดแน่นหนาครับผมกันฟงกันฝ้าเสิร์ชนอกเสิร์ชในเรียบร้อย แล้วของเพื่อนก็มีไอตัว on grid อยู่หนึ่งชุดนะครับ on grid หนึ่งชุด ที่ใช้ร่วมกันลดค่าไฟร่วมกันเนาะ on grid ชุดหนึ่งจะบอกว่าเดือนหนึ่งมันลดได้ 2,000 บาทนะครับ ต่อเดือนพอ5 กิโลวัตต์เพราะอยู่ตามแผงด้วย แผงอยู่ประมาณสัก14-15 แผ่นนี่แหละครับมี on grid เนาะ ใช้ร่วมกันเนาะครับ ใช้ลดค่าไฟนะครับ ก็โซลาร์เซลล์เป็นพลังงานที่แบบ ใช้ทดแทนดีที่สุดในณขณะตอนนี้นะแต่ผมก็กำลังพัฒนากังหันลมนะครับกังหันลม เพื่อชดเชยในตอนกลางคืนนะครับช่วยกัน นะครับผม ตัวนี้ก็ ให้ใส่เต็มที่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบใหญ่นะครับ ขนาดใช้ออกนะ วนยังวิ่งอยู่นิ่งๆเลยนะครับผมขนาดใส่ออกเนาะ นะครับวนนิ่งๆเลย แล้วก็มีเสิร์ชกันฟ้าเสิร์ชนอกเสิร์ชในเสิร์ชนะครับสายดินสายกาวลงโค้งข้างล่าง แล้วก็นี่ก็ ออกแบบโครงเหล็กเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีที่สุดนะครับนี่ แต่ละช่องนะครับนะ แล้วก็จะมีลมโฟได้ข้างล่างนะครับ ลมโฟเข้าข้างล่างระบายอากาศได้ดีถ่ายเทได้ แต่ว่าเป็นจุดที่นอกนี่ก็คือ ให้ระบายอากาศได้ดีแล้วก็ ถนอมยืดอายุของแบตเตอรี่นะครับนะเพราะว่าทุกอย่างถ้าเกิด ความร้อนมันก็ จะเขาเรียกว่ามันจะมีการสูญเสียถ้าความร้อนน้อยทุกอย่างนะไม่ว่าแต่แผงแบตเตอรี่นะครับผม ทุกอย่างถ้ามีความร้อนก็จะ ทำงานไม่เต็มที่นะครับตัวนี้ก็คือระบายอากาศได้ดี ถึงว่าจะเป็นแบตลิเธียมที่อยู่ในห้องเย็นห้องอะไรได้แต่ว่า ถ้าเป็นอุณหภูมิที่แบบโปร่งนะครับโล่ง อากาศถ่ายเทสบายมันก็จะยืดอายุแบตเตอรี่ได้ยาวนานนะครับผมนะครับผม ดูมิเตอร์นะครับ ตอนเวลาใส่นะครับเบิ่งดู ครับติ้วติ้วเลยนะครับนะครับ หมุนไปกระฉูดเลยนะครับนี่ เวลาความร้อนทำงานนะติ้วติ้วติ้วเลยครับนี่ นะครับ วัตต์ก็อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับวัตต์ ความกินน้อยอยู่ประมาณ 3,000 กว่านะครับ ข้างล่างนะ 3,000 นี่ครับ เนี่ย นะครับ230 โวลต์เป็นมาตรฐาน นะครับขั้นต่ำอยู่ที่200ไม่น้อยกว่า220 โวลต์นะครับผม ครับ ตัวนี้ก็10 นาทีแล้วนะครับผม ก็ใช้แบบ ถือว่าแบบ ลดค่าไฟได้หลายบาทเลยนะครับ ไฟดับก็ยังมีไฟใช้นะครับระบบนี้เป็นออฟกริดไฮบริดนะครับนะ ในระบบ ครับ เป็นประกอบนะครับเป็น อุปกรณ์ที่แกแบบชอบแบบประกอบนะครับของผมที่งานผมนี่ที่ท่านลูกค้าเลือกนั่นก็คือแบบประกอบนะครับเป็นประกอบเป็นทองแดงแท้นะครับผม ทองแดงแท้รับประกันตู้อินเวอร์เตอร์ ให้2 ปีนะครับ ตอนนี้ท่านลูกค้าแล้วก็ไป ดูฟาร์มอยู่ข้างหลังเนาะ เพราะว่าเพิ่นกับบ่ประสงค์ออกซื้อนะครับผมเพราะว่านี้ก็คือส่งนอกด้วยนะ ตอนนี้คือทุกอย่างคู่แข่งมันหลายนะครับนะ มันก็ต้องนี่นะครับเพราะว่า <coughs> จะต้องเข้าใจนะครับผมการ ค้าการขายเนาะ บางท่านลูกค้าก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพราะว่าเป็น เพื่อที่การค้านะครับในอนาคต ดูครับมิเตอร์ แค่นี้ก็เบาๆหลายครับทำงาน ไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ นี่ก็ระบายความร้อนเพราะว่า กินเยอะนะครับถ้าเป็นระบบ48นี่ลงแล้วครับลงบูบๆเลยนะครับลงบูบๆเลยแบตเตอรี่นะ ตอนนี้เป็นระบบที่ใหญ่นะครับ ใหญ่ ที่สุดนะครับของผมในตอนนี้นะ นะครับใหญ่ที่สุดกำลังจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วท่านก็คงกดติดตามไว้เดี๋ยว ไม่ช้าอาจจะเห็นอินเวอร์เตอร์3เฟสนะครับ3เฟสนะครับ3เฟสก็คือ380โวลต์นะครับ AC นะครับไม่สามารถขนาน balance เฟสใส่ได้เลยนะครับแยกเฟสเป็น220นะครับได้เลยนะครับ ระบบนี้ถ้าท่านสนใจแล้วก็ หลัก3ขึ้นนะครับ เอาง่ายแค่ของตลาดเขาหาเคนะ290,000ครับผม แบตเตอรี่แค่100แอมป์นะครับ100แอมป์แผงแค่8แผ่นอันนี้แผง12แผ่นแบตเตอรี่260แอมป์แล้วก็อินเวอร์เตอร์ 25K นะครับ อยู่ที่300,000ขึ้นนะครับ300,000ขึ้นนะผู้ใดสนใจ300,000ต้นๆนะครับนะ สนใจสอบถามได้นะครับ กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับมีระบบหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับอันนี้ที่ผมเป็นไทยก็คืองานโหลดในบ้านเพิ่นหลายค่าไฟ 7,000 แล้วต้องการแบบเป็นออฟกริดนะครับ เป็นออฟกริดไฮบริดดูครับมิเตอร์ขนาดนี้นะครับบ้านผมยังไม่หมุนขนาดนี้เลยนะ อันนี้ดูครับนี่ ริ้วริ้วริ้วเลยครับผม นะครับผมเอาสนใจก็โทรมาสอบถามเดี๋ยวทีมงานกำลัง เก็บของอยู่นะครับสนใจสอบถามตามเบอร์นะครับ 096-497-5827 นะครับนี่โทรได้ตลอดหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่ครับว่าตอนนี้เร่งงานก่อนปีใหม่เนาะ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในทั่วโลกนะครับ 0642713876 นะครับกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ ท่านประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวแล้วก็กัมพูชานะครับนะ ก็ท่านลูกค้าที่เป็นช่างเอาไปติดต่อก็ ที่ลาวก็เวียงจันทร์สุวรรณเขตนะครับ กัมพูชาก็ ท่าตะบองเขมราชนะครับท่านลูกค้า เกิดสนใจนะครับตัวนี้ก็น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น100 โลเลยนะครับ100 โล สองคนหามมันแทบจะไม่กระดิกนะครับนี่ นะครับ100 กว่าโลเลยแบตเตอรี่ก็อยู่ที่86 โลนะครับ86 โลนะครับน้ำหนักเอาการเลยทีเดียวนะครับผม ก็ได้ตั้งการชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งการชาร์จเป็นตัวใหญ่เลยระบบป้องกันสูงสุดตัวนี้นะครับเป็นตัวในระบบใหญ่เลยนะครับผมจะไม่มีการหลุดของแบตเตอรี่เอาง่ายถอดแบตเตอรี่ออกนะครับตู้อินเวอร์เตอร์ยังทำงานได้นะครับแล้วก็เป็นระบบที่สำคัญที่ผมเห็นก็คือ ช็อตตัดนะครับป้องกันไฟดูดนะครับป้องกันระบบการลัดวงจรทุกอย่าง นะครับที่ว่าผม test ให้เบิ่งในตู้แหละแต่ตอนนี้เป็นการเดินลายที่ใหญ่ก็ จะลองไม่ได้นะครับเพราะว่าจะมาเครื่องจะสะดุดนะครับลองเบิ่งเพราะว่า ตัวนี้เวลา อุปกรณ์ตัวนี้เพราะว่า มันต้องนิ่งนะครับเหมือนมีการติดติดดับดับนี่ไม่ได้นะครับผมต้องนิ่งเลยเพราะว่าทำงาน พวกนี้เป็นมันก็หลายแสนบาทเลยครับผม หลายแสนบาทดูครับการกินความร้อนนะตอนนี้อยู่ที่6 แอมป์ AC นะครับ6แอมป์ AC ระบบความร้อนนี่เป็นการกินไฟที่หลายที่สุดนะครับ อันนี้กินกว่าเครื่องน้ำอุ่นอีกนะครับผมกินกว่าหม้อหุงข้าวกินอย่างหลายๆอย่างเพราะว่าตัวนึงเนี่ย ช่างเขาบอกว่าอยู่ที่ 2,200 วัตต์นะครับ การกินไฟนะครับผม กินไฟหนักคือกันครับผม นะครับ <coughs> กินไฟเยอะแต่ตอนนี้ก็คือเอาโวลต์คูณแอมป์ดูก็ได้นะครับ โวลต์คูณแอมป์ดูนะครับ6แอมป์ AC คูณ230 โวลต์นะครับก็คือการกินไฟนะตอนนี้ใน ตู้แต่ละอันนะครับเพราะว่าที่เขาบอกก็คือกิน 2,200 วัตต์ต่อตัวนะครับผม นะครับ เบิ่งได้ขนาดมิเตอร์ก็ยังแบบติ้วติ้วติ้วเลยนะครับนะ อันนี้ก็คือให้เบิ่งนะครับเผื่อเกิดท่านที่สนใจแบบเอาแบบระบบใหญ่ที่ใช้แบบไม่จำกัดโหลดในบ้านอันเบิ่งมิเตอร์ขนาดนี้แล้วกันนะ นี่ นะครับนะ อันนี้อาจจะอุณหภูมิอาจจะคงที่เป็นบางครั้งเพราะว่ามันตัดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับนี่ นะครับก็ลดการ ความเร็วไปอาจจะเหลือตัวหนึ่งนะครับที่ทำความร้อนอยู่นะตอนนี้นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับกันตภณโซล่าเซลล์ อันนี้ก็เดี๋ยวไปตามคิวไปนะครับแล้วก็เร่งส่งของก่อนปีใหม่นะครับก็ทีมงานก็ได้หยุดพักกันนะครับนะ แล้วก็จะมีอีกของท่านหนึ่งก็คือได้โอนสั่งจองมาแล้วก็ของท่านด็อกเตอร์นะนั่นก็ ท่านได้อุปถัมภ์ไปหลายชุดแล้วนะครับหม้อแปลง 400 แอมป์นะครับ MY นะครับนะ ก็ไปคูณ 72 นั่นแหละก็คือกำลังวัตต์ที่ผลิตนะครับ แต่ว่า ผมได้แจ้งก็คือเหมือน10ล้อเนี่ยเรามีพลังงานเท่าไหร่มีน้ำมันเท่าไหร่ก็วิ่งได้ประมาณนั้นแต่ว่าอินเวอร์เตอร์คือกำลังเฮ็ดให้สูงสุดนะครับ ให้เยอะแล้วตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 18K ใช้ได้นะครับ ต่อวันผลิตได้ต่อวันนะครับใช้อยู่ที่ 18 กิโลวัตต์นะครับขั้นต่ำนะครับถ้าสูงสุดก็คูณตาม400คูณ72เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 25 ถึง 28K นะครับกำลังคือกำลังของหม้อแปลงนะครับมันอยู่ที่องค์ประกอบหลายอย่างแต่ว่าพื้นๆก็คือ 25 กิโลวัตต์เอาอยู่แล้วนะครับผมสนใจโทรมาสอบถาม เอาขอบคุณครับผม